กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่แปดสิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าตอนที่สาม บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลนังปฏินะจะเสวนาปูชาจะปูวนังเอตัมมุตตมังปฏิรูปะเตระโสจะบุเพจะคัม ปตตาปุจจาไอตะ สัพพ นิติ จะเอตัมมมุตตมังปาหุสจจาสิปจาวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะจาวาจาเอตัมมมุตตมังปาตาปิตุปัฏฐานังพุทธาสะโขนากุลาธรมันตาเอตัมมุตตมัง ทานันตาธรรมจริยาจยานักจาระโหวังวัจจิกมานิเอตัมมุตตมัง อาราติวิรติปปามัจจปานาจสัญญโมรัมบังโส จะธัมเมสุเอตัมละมุตตมังอรโพจนิวโตจะเอเอจะติยังเอเนธัมมัสสวนังเอตัมมุตตมัง ขันติยโสวะตาสนาสุรเนมิจาเอตัมมุตตมังตโปตปัญญาโยตสันติวาริยาจะเอตัมมุตตมัง พุทธะโอธรรมหิเจตหิระหิธรรมิตังเกตังระไตตังเอตังสิติระวาสัมปสาสิติสัพพะสิกตาเอตังมะมังกิ สิบสองบทสวดธรรมปริตตังจิตใจวิสาสาวินังเอระถานังตังตังติตังอโนปะหิตาสาเนนะอิติพุตังนะนามิตังอิตินะเจนะสุวัติโหตุ ยยังพระคังอติมริตังสาสนีสมติโอวินาสจิจิโรตังธัมมังนะนามิตังอิตินะเจนะสุวัติโหตุ ยังนำพุทธะเตโตปฏิยาสุรังวิจิตังเนรณีเทนะสัมมา นาวิชติธรรมปิธรรมเมนัตนังปณิตังอิเตนะเจนะสุวัติโหตุเยปุกลาตตะตะ ปะตะตะเรนะยุคานิโหติเตสวิเนยะสุสันโตกายเต ทินานิมหาปรานิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังอิเตนะเจนะสุวัติโหตุ เยสุปาปยุปตานังนาเยนะโนโกมะวิเศษตานังวิสาตาพุทธายุติสุตานามาธรรมปิสังเครัตนังปณิตังอิเตนะเจนะสุวัติโหตุ ขีนางพุทธนังนวังอติสมามิตาเอนัง ขีนพิชาวิริยตานิสีนาธรรมปิสิภา สังเครัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสุวัติโหตุ สามบทสวดธรรมบทสันตวัน อัตตาเวตานิโรจจาปสานังอุสตาวิจังนานิโรเนวะตโรตังอันทโพนะมโลตหะภุมมุนาอิตังวิตังอิสานานิโน บทสวดเกศสูตรปาติตามิหังเนวราติตตังเตมิวิระเอตังวีมานุตวามามัปยามาสิตามาติโยตปาเน มาตะกะเย นะกะยะเอนะมาอากาปะวิกวานามาสุติมาโรนะสุกาตตามาสมโน กาลุยถาตุเมเหธัมมายถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสมัจจาอิเมธัมมาวิยาอิตาอิเมธัมมาสมัจจาสมินตาอิยาสุขายะสังวัตติยถาตุเมเหวยาอิตายถาตุเมนวาเตตาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมา อนันตวะอิเมธัมมาปัจจาอิเมธัมมาสมัจจามิยาอิตายะสุขายะสังวัตติอิตุเมเหมุตายุนยาติ สิบห้าบทสวดในสูตร อุปาณิยติชีวะสานาปยุงคลูปานิสสานาสติตนาเอตัมพยังมรเนเปกามโนปานิกติระยาสุขาวหาติอุปาณิยติชีวิตามยังวนาวิสสานาสติตนาเอตังมยังมรเนเปกามโนโอลาหิสเอสติเตโวยะกายเยนะสังขยโมปะเยอุตาเสสสาสติเตโส เยชีวมโนริโสตังนโมเอวะลติธัมมะจริงนโมริโนวัสติเตตะวะเมสุเนนะสุติสติธัมมานิยานังเกสนันติเจวนายาสติสตานิติสุเขตามะโกวิริยาสัมเปสังกลา วิชาติกามนายาสติสุเขนะโสวิสุตาสเปธัมมานาปจายาสติสุเขตะมะโกวิสุทยา บทสวดเรื่องหาตก อาปันนากตังเอเกรุติยาตุปันิยาตาญามิยติสยานิยตังอุเบสนติปันนายตินะนิติรุสาวยานติเนตังโกสานังเอวังเนตังมุตมังเนตังวันนมังปะพุทธามุจติโยจพุทธตาธรรมะจัสังฆตานังกโตสติอริยตานิตวะสัญญาสติติทุกขะรุตาทุขัสสะจาติมังอริยติทุกขะ ธรรมะเสนัง มาตังเอตังโขตระนังเอตังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณกัมมาสาหุกาปมุตติเจ็ดบทเรียกคาถาเอติตานาวะเอนะธรรมติเอนายังบุคคลทุกคนรู้ราวไม่ควรรู้ราวไม่ถึงยะราติตามะเอนะตาบาตตานาตังสินันวาสินันเราก็สินันมาไม่ถึงปัจจุบันจะโยธรรมะตตาตตาปตติติรุตาตังวารุเท พระผู้ใดก็รู้ไม่ว่าการนั้นบุคคลนั้นทำนั้นของบุคคลเถิดอันเจวะติจามตัมบังโกกจามะละนางสุเวทางเพียรเดี๋ยวนี้หลักการรู้ในบนเบื้องหน้าอิโนสังการันเตนะมหาเสนาปัสนาภะเวนั้น ใจนั้นเรื่องเราทั้งหลายเอวังหาปีแล้วนังวันเอกโตนังติมุนิติพระมุนิสุขมตัม มุตินี้เราอยู่ในการวันคืนหลานตีเราตรงนี้แหละ บทสวดนี้ก็สามแปลชลาธัมโมหิชลาอนาติโต เรามีความแก่เป็นไม่เกิดพยาธัมโมมหิอนาติโตเรามีความเจ็บเป็นอะไรไม่ได้มราธัมโมมหิอนาติโตเรามีความตายเราไม่ได้สัพเพอิเมเวหินะเบรุราพระโพเราไม่หนุ่มต่างหวังหวังหวังพวงกัมมันตโหหิธัมมยโยกัมมโยติกัมมพันธุกัมมปานิสโน เรามีกรรมเป็นต้นผลมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นอาศัยยังกัมมังกะริสมิกัญญานังวาปะกังโสระโตอิสมิเราทำการใดไว้ ไปวางอาเมติเสตังเราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดเรื่องคาถาทุกขัมปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาโหตุสุปายโน เหตุวายังไงเหตุเรื่องเรื่องนางสัพเพพุทธังตุสัพพะสุริยานังตุสัพยานิกังคัตตุสัพพะวนาโหตุสัพพะสังวาสัพเพพุทธานุตาตะเกนังกานุนังเตเตนะหลักขาปันนามิกปะโส บทที่สิบตุนะอาแป กาเทวตาสันติวิหาราตินีทูเปคะเลโพธิตลิงกหิงตาธัมมเตนะวหังหามันเตเตรามจานิกวาอิสโบสาลาวิกาวินาสุราธรรมานิกาวินาอิตราสัมมนาวตาสุเตนาวิชาเยปีระวาเปสนุติกิยังนัมมะติเตสัพเพปิตุกัสสะกโลตุสายังเสตุเสธัมโมธรรมตราภุลาสังโฆตุตาจัตยาหิยาจัตเตตนาปิสุโนรุติอนิกาลเมวิเต ยี่สิบบทสวดอธิคาถาแปลพุทธติตาและนันตาเนนันติเบตันรุโตตตานา ขอสัตว์ทั้งหลายที่มีประมาณนี้วันนั้นนั้น เยปิยาอุณาวันตามิหังมาตามโนแกงวะเอตันนิโรคือเราใดที่รักผู้มีบิดานั้นต้นเจ้าหรือ สัตว์ทั้งหลายอื่นเป็นกลางสัตตาหินาติโลหิตัมเมเตโยริกาปัจเจรุ อานุเต และมีเวรให้โลกกับทุกสาวโนเตนะกันหนึ่ง นันติโยร้อยอย่างเรปันติราหินาอนุโมนติเตนังอิติปัตตติเทวะแต่นิยุง เราได้ทราบในบุญแล้วขอสัตว์นั้น สวดสัตว์ไม่ได้บุญในชาตินี้ขอเทพทั้งหลายแจ้งสัตว์เหล่านั้น มยาทินาบุญญาณาอนุโมทนาโตนาสเปตตาหาโหตุเวรยาสุขาชีวะโหแบบระดับปัจโตสุขังวินังสุขัง เพราะเหตุคือว่าบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอ สัตว์ทั้งปวงจงมี อย่ามีเวรอยู่จงเกิดจงแลแล้วเกิดแล้วดีแล้วเกิด ด้วยว่าในฐานด้วยความเพียรให้สงฆ์ยังภาษาหรือยังเวลาเหล่านี้ออกนุสพระเจ้า สามเทพทั้งหลายบนมนายายด้านนี้มโนและผลผลแก่เจ้าทุกคนที่หน้าและพระยามาบริเวณหลวงหลวงถึงหน้าที่หวังร่างผู้เป็นภาพผลิตและมันต่างๆทั้งหลายสำเร็จทุกประการเถิดสาธุ